จุดไฟแล้วฮะตอนนี้
บ่ย่านล้มเล่นมา
เมื่อกี้นี้
บอยา
มันออฟอีกแล้ว <laughs> ว่ามันบอกว่าร้อนเกินโอ้มือถือ
แต่จวดจ่าต้องบอกกูนะ
มือถือร้อนเกินเกินแล้วก็เขาหยุดถ่ายก็ไม่เป็นไร
จวดเอง
เราก็จัดไป
กระนวนบ่ใหม่
มึงไอ้ย่านเพราะมึงนี่กูเดี๋ยวส่งนี่
กระนวนบ่ใหม่
เออ
กระนวนบ่ใหม่วะ
มันเปียกกว่าจ้ะ
อืม
บังไฟจะปูนี่
กระนวนบ่ใหม่
มึงจุดโดน
บ่ใหม่หมดไปเรื่อยๆกระนวนเปียก
มันเปียกความแต่ว่ามันตกน้ำกี่โพ
กระนวนเปียกกระนวนเปียก
มันเปียก
มึงเอามาจะใส่กระนวนนี่
ก็เอามาจากนี่ล่ะมันเหียกูไปเก็บมาหัน
โอ้ย
เอาเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมไหม
ว้าวเสร็จเลย มันไม่มีโต ตันแรงขึ้นบานนี่มันก็เป็นไปบ่ได้
กระนวนเปียก
ว่าจะขี่มือติดไฟวะ
อืม อันนี้คือจุดเมื่อคืนนี่เพื่อนนั่นว่า ฉนวนบ้องไฟตกน้ำขี้โพคำว่าน้ำขี้โพนี่เป็นภาษาเวียงจันทน์น้ำขี้โพน้ำขี้สีก
เออ
น้ำ
เปียกนี่ว่านี่มันบ่ใหม่มันใหม่
น้ำ
มันเปียก
หดไปเสื้อนะ
ไอ้มึงจุดโดน
เออมันก็เลยจูดมาขึ้น
จุดโดนเจ้า
มันใหม่อยู่มันหดไปเสื้อ
เพราะว่า
เออมึงจุดโดน
ชนวนมันเปียกน้ำ
ฉนวนมันเปียกน้ำ
แล้วพอไฟมันมาปั๊บมันก็
มึงจุดโดน
มันก็เหมือนกับเราเอา
ของจะปูดินี่
เอ่อเราเอา
ของจะปูดินี่
เราเอาไฟแช็กหรือว่าเอา ไม้ขีดไปจุดกระดาษถ้ามันแห้งมันก็ติดแต่ถ้ากระดาษ
เออ
กระดาษเปียกมันก็ไม่ติด
เปียก มันก็ไม่ติดอะไรประมาณนั้นครับ
ประมาณเดียวกัน
นะต้องขออธิบายให้ท่าน
อ่า ครับครับให้ท่านเข้าใจ
ให้ท่านทราบว่าคือสาเหตุมาจากอะไร
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะงงว่า คือมันมันมันก็มีหลายสาเหตุไง
เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้น มันมีอะไรสาเหตุ
อ่ามันมีหลายสาเหตุที่มัน
ครับครับครับ
มันนั่นน่ะเพราะว่าพอจุดไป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 แล้วก็
อ๋อนี่ยังไงก่อน
ครับ
มันก็ ดับ
ครับ
เพราะว่า ไอ้ชนวนมันเปียก
นะ
เปียกน้ำ
คือ
บังไฟจะปูดินี่
คือณตอนนี้เราคุยกันเป็นภาษาอีสานภาษาเวียงจันทร์ภาษาพ่อภาษาแม่เลย คือสนวนมันตกน้ำขี้สีกมันเปียก
เออ
เออมันตกน้ำตกน้ำมันโดนน้ำมันโดนน้ำแล้วมันเปียกซะ
เออ มันซุ่ม เออ
เออเอาไง
เออมันก็เลยบอกขืน
มันเปียกน้ำมันเปียก
ของจะปูดินี่ของจะปูดินี่
ครับครับครับ
อ่าตั้งเสียว
ที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้นี้ว่าทำไม
ตั้งตรงนี้
อ้าว
บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าจริงๆเนี่ย
ไปด่านะ
มา
มันต้องมีชนวนตรงนี้ไงเพื่อที่จะจุดไง
เออเพื่อมันเพื่อมันจะเข้าสู่เมือง
อ่านี่นี่นี่ชนวนตรงนี้นี่นี่
แมนเพื่อมันจะเข้าสู่เมือง
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอาจับนิ้วออก
เอ่อ เดี๋ยวผมจะถอยออกมาก่อนเ
ดูแล้วดูแล้ว
โอ้ยแต่ทำไมแต่ทำไมชนวนมันกินเหลือเกิน
พราะว่า ชนวนมันกิ้นคือชนวนมันสั้นเกินไป
เอ้าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เบิ้งได้บ้านนี่เบิ้งเบิ้งโอ้ยขึ้นแล้วเห็นหมดเดี๋ยวเออเขาก็มีวิธีแก้ไขของเขาจะได้นะ <laughs> มีวิธีแก้ไขจนได้นะว่าถ้าชนวนเปียกเนี่ยจะต้องทำไงก็คือ
ร้อยห้าสิบขึ้นร้อยห้าสิบขึ้น
ร้อยห้าสิบเกินเดียว
เออร้อยห้าสิบขึ้น
โอ้ย
อันนี้คือ วิธีการแก้ไขก็คือว่าเอ่อ
แก้ไขสนวน
วัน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 หัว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 ลงเยอะหัว
อ่ะ ลงแล้ว
เอา นี่ยังมีไฟอยู่อันนั้นบ่มีไฟเลย
เออ
นี่นี่ยังไฟเดียวนี่ไฟบ่เดียว
โอเค
โอ้ย
ผม
เบิดมือ
ไอ้ไอ้นี่
เบิดบานเลย
ผมเห็นแล้วก็คือ ชนวนมันอาจจะยาวประมาณนี้ อ่าแล้วมันเปียกอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เด็ดไอ้ตรงเปียกทิ้งและไอ้ตรงที่มันไม่เปียกก็เอาไปเป็นเชื้อ
มันเปียก นั่นแหละ ก็เลย มันก็เลย
โอเค มันมัน
สปาร์คทัน
มันก็เลยสั้นๆคือว่าจิ้มจิ้มหน่อยจิ้นนี่คือสั้น
เอ อ มันกิน
มันจิ้นคือสั้นแต่ว่ามันคนคนจุดก็จะเสี่ยงก่อนเพราะว่า
ขันขันขันภาษาเวียงจันทน์คือว่ามันเหียน
มันเหียนมันกินโพดอ่า
แล้วเราคนที่ไปคนที่ไปจุดเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อความปลอดภัย
อ่า
เออ
ครับครับถูกต้องคือว่าซ้ำสาวกระโปรงเหียนคือสาวกระโปรงสั้นนั่นแหละเอา <laughs> ยิ่งกับสาวกระโปรงกินเนี่ยคือกัน ความหมายเดียวกันเพราะว่าภาษาอีสานเนี่ยมันมันมันแตก มันแตกลายได้เยอะมาก
ครับครับครับ
เออ
ร้อยห้าสิบเลย
เหมือนทั้งเหมือนทั้งอะไร เหมือนเหมือนทั้งอะไรนะเขาเรียกว่า
ขันบางซ้ำนี่ร้อยห้าสิบคืนนั้น
รูจองปองแกงแปงจังปางจงโปงอ่ะ
ถึงถึงนอปาน
ความหมายเนี่ย รูจิ้งปิงอันนี้อีกจิ้งปิงนี่คือเป็นรูเล็กๆแจงแป้งนี่คือใหญ่ขึ้นมาหน่อยจงโปง
ปาน ขันบางซ้ำนี่ร้อยห้าสิบ ใจหลงเสื้อทงละสิบทงเลย
ผู้ใดผู้ใดดวงดีก็ได้นี่แหละเอาอีกเด้เผื่อไม่ค่าได้อีก
นี่ใหญ่ จางปาง จางปางจงโปง จงโปงนี่ หูใหญ่หลาย รูยากเออรูรูใหญ่มาก แต่หูจิ้งปิงนี่เป็นรูเล็กๆ <laughs> รูหมายว่าอาจจะเป็นรูแย่รูอะไรนะหรือว่ารูเอ่อ รูขาดของเสื้อหรือว่ากางเกงเนี่ย เฮ้ยเสือก็หูจิ๊กปิ้งเนี่ยว่าสันนี่นะก็หมายว่าขาดอยู่แต่ว่าขาดเล็กน้อยถ้าขาดถ้าขาดจังป้าเนี่ยใหญ่ <laughs> แต่ว่าจงโพงนี่หลายครับ
ซ้ายซ้ายบ่ ซ้ายบ่พอไปเอาซ้ายอยู่
อันนี้ก็
เออ ขันซ้ายบ่พอไปเอาซ้ายอยู่เฮือนมาซ้ายซ้ายซ้ายผมมีอยู่
นี่ ร้อนมาก เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านไผ่หรือว่าไผ่วิลเลจหรือว่าหมู่บ้านที่มีชื่อว่าไผ่
สั่งปูนมาอีกบ่พ่อปูนบ่พ่อ
ไม่ใช่บ้านไผ่
เอ้ยไปพ่อจังปูนจังสิ
ไม่ใช่อำเภอบ้านไผ่ที
ทำบ่เท่เห็นตัว่
จังหวัดขอนแก่นครับบ้านหมู่บ้านนี้ชื่อบ้านไผ่หรือว่าไผ่วิลเลจอืม
เท่ฮอดพี่พี่เด้เท่ฮอดพี่พี่เด้ ต้องสองศอก
ไผ่ นะฮะ อำตำบลตำบลกลางใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ถิ่นกำเนิดของ เทพพรเพชรอุบล
ตีคอกมาเอาตัวตัวนั้น
ผู้ที่แต่งเพลง ลมพัดตึง <laughs> ลมพัดตึงอันนั้นก็คือเทพพรเพชรอุบลเป็นคนอำเภอเขื่องในสนธิสมมาร้องเพลงด่วนบอกคอสอติดเครื่องจะรออยู่ที่อุบล มองเห็นแต่น้องหน้ามนคนช่วยของพี่บอกมือย่อยๆอันนี้ก็เป็นคนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ก็ เดี๋ยวนะ เช้าวัน พุธ ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอดีมาเยี่ยมญาติ เมื่อวาน <laughs> ตอนเย็นแล้วก็ญาติบอกว่าวันนี้มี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 การเอ่อ สร้างเอ่อมีการ ทำบ้านให้ใหม่กับหลวงปู่หล่อนหรือว่าพ่อใหญ่หล่อนซึ่งเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วก็คือ อัน บ้านเพิ่นคือหลังนี้วันนี้เฮ็ดให้ใหม่ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล เดี๋ยวให้สิไปเว้ากับพ่อใหญ่เราให้เราเว้า ประวัติให้ฟังเราอัน ขออนุญาตเป็นสักก่อนหนึ่ง รอติดตามชมคลิปหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไป สอบถามพ่อใหญ่อยู่ว่าพ่อใหญ่จะ อนุญาต ให้ ให้หาภาพวิดีโอหรือเปล่านะครับ
เอาหนีไปเสีย